ลูกค้าครับเดี๋ยวเฮียจะมาเทียบเสียงให้ลูกค้าฟังระหว่างเปิดผ่าน mix กับเปิดผ่าน pre โดยถ้าเปิดผ่าน pre ก็ไม่ใช้ mix ถ้าเปิดผ่าน mix mix ก็จะมาเข้า pre อีกทีมี mix กับไม่มี mix ต่างกันยังไงเดี๋ยวลูกค้าลองฟังดูนะเฮียต้อยเล่นลายเครื่องเสียงนะ พวกนี้มันจะเป็นลายของไมค์ทั้งนั้นฮะเป็นไมค์ทั้งนั้นเลยลายเครื่องเสียงก็ลายเสียงก็จะมีเบสกลางแหลมนะสีขาวๆเนี่ยตัวนี้เป็นเบสนะเบสกลางแหลมตัวนี้เป็น gain นะ gain เร่งเสียง gain เร่งเสียงก็เฮียต้อยอย่าไว้ที่ตรงเที่ยงก่อนส่วนจะลูกค้าจะเร่งเอฟเฟกต์มากเอฟเฟกต์น้อยนะ ลูกค้าก็เลื่อนสไลด์ตัวนี้นะเป็นเอฟเฟกต์มากเอฟเฟกต์น้อยสองสไลด์สองตัวนี้ก็สไลด์ซ้ายขวา แต่ถ้าสไลด์ซ้ายขวานะแต่ถ้าลูกค้ามี power ตัวเดียวตอนนี้เฮียต้อยใช้ power ตัวเดียวตัวนี้ก็จะเป็นเบสตัวนี้ก็จะเป็นกลางนะอันนี้เป็นกลางนี่เป็นเบสถ้าเกิด power 2ตัวเนี่ยมันก็จะออกซ้ายออกขวาเลยนะสองแบ่งข้างนะ ก็ตอนนี้เฮียต้อยใช้ power ตัวเดียวเดี๋ยวเฮียต้อยจะ เปิดผ่าน mix ดู เอาแค่เที่ยงก็พอนะลูกค้าถ้าเอาแค่เที่ยงก่อนนะแล้ว volume ก็นะอันนี้เปิดผ่าน mix อันนี้ค่อยๆเร่งฮะ อันนี้ก็คือเป็นเอฟเฟกต์นะลูกค้า เป็นเอฟเฟกต์ตอนนี้เอฟเฟกต์เราก็ตั้งได้ mix ตัวนี้มันตั้งได้99เสียงนะลูกค้า ตัวนี้จะเป็นเอฟเฟกต์เฮียต้อยอย่าตั้งไว้ที่ เฮียต้อยจะตั้งไว้ที่ตรงเลข3ก่อนแล้วกัน เลข4ก็ได้แล้วก็กดล็อก อันนี้เป็นเอฟเฟกต์นะลูกค้า แต่ถ้าเปิดเสียงเพลงเราปิดเอฟเฟกต์ไปเอฟเฟกต์มันใช้สำหรับไมค์นะเราปิดไปก่อนแล้วก็เปิดเพลง ปิด mix เราไม่ใช้ mix แล้วเราจะปิด mix ไว้เลยเราก็จะมาเปิดผ่าน pre นะ เราก็จะมากดที่ปุ่ม AUX ปุ่มแรกนี้นะ กดเข้าไปฮะกดเข้าไปก็คือปิดสัญญาณ mix แล้ว mix ไม่เข้าแล้ว นะตอนนี้ mix ไม่เข้ามา mix ไม่เข้ามาหา pre แล้วแต่เราต้องปิดเราต้องเชื่อมใหม่นะ ไปเชื่อมต่อเข้า อันนี้เราเชื่อมต่อเข้า mix เราตัดทิ้งไปเลย เราเลิกเชื่อมต่อเข้า mix แล้วตอนนี้เราก็ยังเชื่อมต่อเข้า pre กดไปที่โหมดนี้นะ กดที่โหมดบลูทูธก็จะขึ้น พอบลูทูธขึ้นปุ๊บลูกค้าก็กดไปที่ B speaker กดไป เชื่อมต่อ เชื่อมต่อแล้ว เชื่อมต่อแล้วนะลูกค้าก็เปิดเพลงเดียวกันนี่แหละ เปิดเพลงเดียวกัน เปิดเพลงเดียวกัน power เท่ากันนะ power ไว้ตรงเที่ยงนะเปิดเพลงเดียวกัน อันนี้เราไม่ได้ผ่าน เราปิด mix ไปแล้วนะโดยไม่ได้เล่นผ่าน mix นะ เราเล่นผ่าน pre โดยตรงเลยนะเนี่ยอันนี้เราเล่นผ่าน pre คาราโอเกะโดยตรงเลยนะ
DJ Ahmed.
ต่อ mix เข้า pre นะคือก่อนที่ว่าต่อ mix เข้า pre ก็จะมีสายสัญญาณ2เส้นนะสายสัญญาณเนี่ย2เส้นนะเป็นสาย XLR หรือว่าลูกค้าจะใช้สาย mono ก็ได้นะเป็นสาย mono ก็คือเป็นสายอย่างนี้ ใช้สายอย่างนี้ก็ได้แต่ว่าสายอย่างนี้จะสู้สาย XLR ไม่ได้สัญญาณ นะลูกค้าก็ใช้สายอย่างนี้ก็ได้2เส้นเหมือนกันนะ ก็ต่อเข้า2เส้นเหมือนกัน แล้วลูกค้าไอ้สายอย่างเงี้ยมันจะสู้สาย XLR ไม่ได้แต่ตอนนี้เฮียต้อยใช้สาย XLR อยู่นะ ก็วิธีการต่อก็ไม่มีอะไรฮะลูกค้าเสียบเข้าไป การต่อเข้า LR นี่นะตัวนี้นะ LR นี่นะ2เส้นนะ2เส้น2เส้นนะ2เส้นลูกค้าก็มาเข้าที่รู CD นี่เลยฮะ2รูนี่เลย นะที่เฮียต้อยเนี่ย2รูเนี่ย2รูเนี่ยลูกค้าก็เสียบ R ก็เข้า R รู CD เนี่ย L ก็เข้า L ฮะแค่นี้ก็ สัญญาณ mix ก็จะเข้า pre ละ พอสัญญาณ mix เข้า pre มันยังเข้าไม่ได้นะลูกค้าต้องไปกดที่ AUX นี่ สัญญาณมันยังเข้า pre ไม่ได้นะถ้าลูกค้ายังปิดปุ่มนี้อยู่นะปุ่มแรกเนี่ย AUX นะลูกค้าต้องเปิดปุ่มแรกเนี่ย ปุ่มให้มันเด้งขึ้นมาฮะแต่นี่สัญญาณ mix ก็จะเข้ามาที่ pre ได้แต่ลูกค้าก็เร่ง volume เอาไว้ที่เที่ยงให้หมดนะเอาไว้ที่เที่ยงเนี่ย ทุกตัวเนี่ยลูกค้าต้องเอาไว้ที่เที่ยงให้หมดเลยฮะ นะที่เที่ยงให้หมดเลย power เอาไว้ที่เที่ยงหรือว่าลูกค้าจะมากกว่าก็ได้นะ ลูกค้าไว้ที่เที่ยงแล้วลูกค้าก็มาเล่นที่สไลด์ มาเร่งที่สไลด์เสียงลูกค้าก็มาปรับเบสกลางแหลม เบสกลางแหลมเฮียต้อยเอาไว้ที่เที่ยงถ้าลูกค้าชอบเบสมากลูกค้าก็ปรับขึ้นไปลูกค้าชอบกลางมากลูกค้าก็หมุนไปลูกค้าชอบแหลมมากลูกค้าก็ปรับขึ้นไปแต่ gain เนี่ย gain เร่งเสียงเนี่ยลูกค้าเฮียต้อยแนะนำไว้ที่เที่ยงแล้วล่ะเพราะว่ามันแรงอยู่นะเอาไว้ที่เที่ยงแล้วลูกค้าก็มาเร่งสไลด์ตัวนี้ฮะปุ่มนี้ปุ่มล่างสุดมันเป็น balance ซ้ายขวาเนี่ยลูกค้าไว้ที่เที่ยงแล้วลูกค้ามาเร่งสไลด์ที่ตัวนี้ฮะสไลด์เอฟเฟก นะตัวนี้ balance ซ้ายขวาเอาไว้ที่เที่ยงให้หมดนะลูกค้ามาเล่นสไลด์ซ้ายขวาอันนี้ปุ่มเร่งเสียงนะ อันนี้สไลด์ volume เร่งเสียงเสียงเพลงนะแต่ว่าสองช่องสุดท้ายไอ้สองช่องแรกเนี่ยมันเป็นถ้าเกิด power 2ตัวนะมันก็จะแยกซ้ายแยกขวาแต่เราใช้ power ตัวเดียว power ตัวเดียวก็ปุ่มนี้ก็สไลด์ตัวนี้จะเป็นกลางสไลด์ตัวนี้ก็จะเป็นเบสนะ ลูกค้าเอาไว้ที่ตรง ขีดไอ้ตรงกลางดำๆเนี่ยเส้นดำๆเอาไว้ที่ศูนย์ก็พอนะ ไม่ ลูกค้าไม่ต้องไปเร่งสุดหรอกเอาลงมาหน่อยฮะเอาไว้ที่ตรงเลขศูนย์เนี่ยแบบที่เฮียต้อยทำเนี่ยนะแล้วลูกค้าก็มาเร่งซี่สไลด์ตัวนี้หาเร่งมากเร่งน้อยลูกค้าก็เร่งเร่งขึ้นไปนะ คือลูกค้าอย่าง mix ตัวเนี้ย มันเป็น mix 8ช่องนะ เป็น Effect แท้นะเฮียต้อยรับประกันให้นะ Effect แท้รับประกัน1ปีด้วย Effect แท้ Effect ตัวนี้มันได้99เสียงลูกค้ามันเป็นรุ่นใหม่ฮะรุ่นใหม่ได้99เสียง USB ก็ได้นะ เชื่อมต่อบลูทูธได้เล่น USB ได้นะเชื่อมต่อบลูทูธได้เป็น Effect แท้99เสียงถ้าลูกค้าหมุน Effect ไฟกระพริบ มันยังใช้ไม่ได้นะลูกค้าต้องกดล็อก ให้ไฟมันหยุดนะเอฟเฟกถึงจะทำงานนะตัวนี้อยู่ราคาอยู่ที่ 4,590 4,590 นี่ก็ฟรีค่าขนส่งเหมือนกันฮะเก็บเงินปลายทาง ลูกค้าถ้าเกิดลูกค้าเป็น ซื้อทั้งชุดเลยนะ ถ้าลูกค้าซื้อเป็นชุดเลยนะ ชุดก็หมายถึงว่ามี power มี rack อย่างนี้เลยนะ ก็สายนี้ก็จะให้ไปทั้งชุดเลยฮะสาย XLR นะก็จะอยู่ในชุดนี้เลยฮะเป็นสาย XLR ถ้าลูกค้าซื้อเดี่ยวซื้อไปตัวเปล่าๆเนี่ย ก็ลูกค้าต้องซื้อสายต่างหาก
D K R S.